สวัสดีครับวันนี้ผมแนะนำข้าวมันไก่หลิบบุ๊งครับ ร้านนี้ครับ ข้าวมันไก่หลิบบุ๊งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอร่อยที่ผมกินประจำ ก็สั่งแกร็บจะเป็นส่วนใหญ่วันนี้มานั่งกินที่ร้านเลยครับโอ้โห ร้านก็อยู่ในเมืองฮะ นี่ครับข้าวมันไก่ก็ตกอยู่ที่45 บาทนะ พิเศษก็55 สองกระแสแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เป็นจานนะ ผมสั่งเป็นจาน จานเล็ก80ใหญ่160ผมสั่งจานใหญ่มาเลยแล้วกันนะ แล้วก็สั่งข้าวมาเดี๋ยวมารอดูความอร่อยเป็นยังไงบ้างครับ ข้าวมันไก่หลิบบุ๊งครับ กว้างขวางครับ ร้านน่านั่งมากครับ
แล้วพี่เขาสั่งอะไร
มาแล้วครับอันนี้คือ ข้าวมันไก่หลิบบุ๊งฮะเขี่ยออกนิดนึงจะเห็นหน้าตามันชัดๆฮะ นี่คือจานใหญ่อ่ะจานใหญ่นะครับผมกินข้าวมันไก่เนี่ยผมชอบสั่งเยอะๆนะ ก็ เราก็ไม่ต้องไปปรุงข้างในปรุงเป็นคำๆแล้วกันฮะตักไก่มาครับนี่ฮะ น่ากินไหมครับไก่ ใส่ไปบนข้าวแบบนี้ฮะ นะน่ากินไหมแล้วก็ใส่ ไว้ตรงใกล้ๆว่าขี้เกียจไปไกลครับ ขิง ลงไปฮะ แล้วก็ใส่ นี่ลงไปครับ พริกนิดนึงครับ นี่ฮะ กินครับแม่มันช่างน่ากินเหลือเกิน ร้านนี้เนี่ย แก๊ปมาเต็มเลยครับเนี่ย มาเต็มเยอะฮะผมก็สั่งกินประจำฮะแต่วันนี้ขอมากินที่ร้านถ่ายคลิปให้ดูกันไปเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ อร่อย อร่อยมาก ครับ ไก่นุ่ม ไก่นุ่มครับ ราดนี่หน่อยฮะ นี่ครับ ข้าวมันไก่ กินแบบสะใจฮะต้องมีหนังมีอะไรหน่อยแต่ใจวันนี้ข้างในก็น่าจะไม่มี นะครับ อย่างนี้เลยครับอร่อยจริง ก็เดี๋ยวซดน้ำนี่ครับ รอให้มันเย็นหน่อยฮะ เราราดไปเลยไหม ไม่ต้องอะไรเยอะนะราดไปแล้วกันนะง่ายดี ขออนุญาตแล้วกันนะขี้เกียจไปตักบ่อย นะ นี่ก็ง่ายนะครับ ตักชิมได้เลยครับ ผมนี่เป็นจอมกินข้าวมันไก่เลยนะชอบมาก สมัยก่อนคิดถึง ตอนเป็นทหารอยู่ อุบลครับต้มไก่ทีละ2 ตัวกินกันกับเพื่อนๆร้านนี้เป็นร้าน ที่ ดัง แล้วก็ผมอ่านดูนะเลยเขาเปิดมาหลายปีครับ10 กว่าปีแล้วฮะ ก็เจ้าของก็ชอบกินข้าวมันไก่เขาก็เลยเอามาทำนะ อร่อยครับกินข้าวมันไก่ต้องเต็มปากเต็มคำแบบนี้ครับ เยี่ยม สะใจครับ น้ำครับ ร้อนไหม สดแก้เลี่ยนหนัง น้ำซุปก็อร่อย โอเคเป็นไงล่ะถูกใจไหม นี่ครับ นี่ก่อน ต่อด้วย ไก่ ติดหนังครับไก่มันต้องติดหนังหน่อยนะแต่ผมนะ มันจะได้แบบ มีมันมีอะไรบ้างฮะ ข้าวมันไก่หลิบบุ๊งฮะ แล้วแต่บางคนอาจจะชอบกินร้านนู้นร้านนี้นะ ข้าวมันไก่เนี่ยขอให้มันไม่เลี่ยน แล้วก็ไม่แฉะอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะ อร่อย เยี่ยม ตอนนี้ ไม่ได้เดินทางไปไหนผม คือไปขึ้นมา เมื่อไหร่จะได้เดินทางที ก็เลยอ่ะ กินอะไรก็ถ่ายคลิปให้เขาดูกันไป นะครับ อยู่เชียงรายก็ถ่าย ไปที่ไหนมีอะไรอร่อยก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันไปฮะ สุดยอด นะ อย่างนี้นะครับ อาหารเมืองไทยนี่สุดยอดแล้วครับ นี่ครับ คงไม่ตกนะฮะ เยี่ยมยอด เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เสร็จแล้วนี่อันเนี้ย ไปแล้วเขียนมาส่งลืมเนี่ยออเดอร์982จัดไปเลย
ทีเด็ดมันคือน้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นี่นะ
อยู่ตรงนั้น
ถ้าน้ำจิ้มเนี่ย ไม่เด็ดนี่นะก็จบแต่อันนี้น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงๆอะ ผมราดไปแล้วครับ คือกินแบบข้าวโปะไปข้างบนหน่อยนึง นะครับ น่ากินมากครับคำนี้ ขอมอบให้กับทุกๆท่านที่ติดตามอยู่นะ
ย่างหนึ่งต้มสามทอดสามข้าวเปล่า
ผมมาตอน ยังไม่เที่ยงครับคนน้อย
ย่างใช่ไหม ย่างห่อเดียวเอาคืนมาเดี๋ยว ไม่ใช่เอาย่างแค่นั้นห่อเดียว จัดใหม่ เดี๋ยวต้องเป็นทอด
อร่อยมาก ไก่ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แฉะ กำลังดีครับไก่กำลังดีจริง ร้านนี้สมแล้วครับที่เป็นร้านดังนะฮะ
ทอดครบยัง
อร่อยมาก ขอนี่อีกสักหน่อยก็ได้ครับ
ได้ค่ะพี่คิงค่ะ
ครับ
จิ้มไข่ต้ม
ครับคุณ อร่อยครับ โอ้น้ำซุปอร่อยครับอร่อย โอ้ยอย่างนี้เนี่ยสุดยอด อย่างนี้แหละสะใจครับ เขาถามว่าอะไรเพิ่มเปล่าเขา ก็เลยบอกว่าขอให้นี่หน่อยแล้วกัน ผมชอบขิงฮะขิงกับเนี่ยมันเผ็ดสะใจดี จริงๆแล้วผมน่าจะเก็บไว้หน่อยไม่ต้องราดหมดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาอาจจะสั่ง ไก่ย่างเพิ่มนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิวเยอะก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า ลูกค้าที่มาที่เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าลูกค้าขอบคุณครับ
น้ำซุปไหมคะ
อ๋อน้ำซุปก็ดีครับ
อ๋อหนูเอามาให้นะคะ
โอเคครับ นี่ครับ เพราะเราชอบขิงฮะเราต้องจัดไปฮะกับคำเต็มๆขิงนี่ฮะแล้วก็ใส่เป็นพริกแบบนี้ครับ ชอบจริงๆฮะผมเนี่ย แล้วก็ใส่เป็น ซอสราดแบบนี้ไป กินเรื่อยๆไม่ต้องรีบกินกันไปคุยกันไปครับแต่ละคำเน้นเน้นเน้นแบบนี้ฮะ เน้นอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ ปึ๊บปั๊บฮะ ดูดิความน่ากินของมันดูครับ ข้าวมันไก่ของผมนี่นะ ถึงไหนถึงกัน ไม่กลัว ไม่กลัวอ้วนอร่อย เครื่องโดนเลยครับ เครื่องเยอะโดนอร่อย เยี่ยมจริง นะครับคำนี้พิเศษนะ ใส่หนังข้างบนนี้ แล้วก็ ราดซอสก่อนเมื่อกี้ผมราดซอสที่หลังเลย แล้วก็ ใส่ ขิงลงไปนะครับ ขิงไปแล้วก็ตามด้วยพริกครับ อย่างนี้เลยครับ เนี่ย แคปเข้าไปวื้นวานเยอะครับแคปมาเนี่ย นี่ มีคนใส่ชุดไทยมากินด้วยครับ เขาน่าจะทุเลาแล้วจะได้สั่งไก่เพิ่มนะ จริงอยากกินลองกินไก่นี่ฮะไก่ย่างดูผมว่าก็น่าจะอร่อยอยู่นะ อร่อยมาก อร่อย มาคนมาเพิ่มครับ ยอดครับ เพิ่มมาครับปุ๊บ แล้วก็ใส่ นี่ลงไป นี่ลงไป นะ แล้วก็จัดเข้าไปครับคำนี้ เน้นๆไก่เลยครับเขาบอกวันนี้ผมกินข้าวหมดฮะ กินเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆ กินซุปให้หมดถ้วยนี้ก่อนนะ โอ้สะใจสุดยอด นี่ครับ นี่คืออะไรข่าหรือขิงขิง น่าจะเป็นขิงสับฮะไม่ใช่ข่า ผมก็ชอบสลับกันอยู่เลยฮะ โอ้อร่อยกำลังดี ราดน้ำครับ จัดเข้าไปครับคำนี้ สุดยอด อร่อยอร่อย ตักรอนแล้วจ้าเพราะว่าจานมันแบนนะ เขี่ยมาเลยแล้วกันนะไม่เป็นไรเนาะปึ๊บนี่ เริ่มฉลาดแล้ว ปุ๊บ ถ้ามีโอกาสมาหน้าผมจะหาร้าน จริงๆมันมีอยู่ร้านหนึ่งที่ ข้าวหน้าไก่จิ้มแจ่ว เขาอร่อย นะ มีอยู่ร้านหนึ่งเดี๋ยวมาหน้าจะพากิน สั่งมากินที่ร้านที่บ้านบ่อย แต่ยังไม่ได้ไปกินที่ร้านเขา เป็นโรงแรมเบียงอินเนี่ยบอกให้ก็ได้ อันนั้นก็โอเคนะ
ไปแล้วไม่เหรอไปแล้วย่าง
แต่ว่าไอ้ข้าวมันไก่ต้องร้านนี้
ต้อง ทำตรงนี้
สุดยอดครับ
ไปแล้ว มันคงไปเอาออเดอร์ออเดอร์หนึ่งอะไรเอาไปแล้วย่างธรรมดาห่อเดียวนะที่ทำไปแล้ว
ทางขวาหน่อย
เอาไปแล้ว
แค่เลื่อน
พี่เองไงกดไม่เป็น ไปแล้วทำแล้ว ไม่ใช่ไปเชื่อพี่
กำลังดีอร่อยมาก
ว่าลงไอ้พวกนี้อยู่พี่เลยจัดไปก่อนเลยอ่อนก่อน
ไม่หมดเหมือนเดิมจะได้ ข้าวไม่หมด ซุปเนี่ย เป็นอะไรที่ ผมชอบซดมากเพราะว่า กินข้าวมันไก่ เสร็จแล้วต่อด้วยซุปเนี่ยมันจะลงตัวอิ่มพอดีเป๊ะ โอ้โล่งคอ อร่อย โอ้จบบริบูรณ์นะขอบคุณมากครับอร่อยอร่อยจริงฮะ ข้าวมันไก่หลินบุ๊งฮะให้ดูนิดหนึ่งฮะ คลิปนี้ผมMrHotsiaAECฮะต้อง ขอบคุณที่ติดตามนะแล้วพบกันใหม่ครับ สุดยอดครับ